แย่แล้วแบบนี้ดูท่าทางน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราติดกับดักของคุณสปังกี้แล้วล่ะ
พี่เอกมองเห็นคุณสปังกี้ข้างนอกเต็มไปหมดเลยพี่ฝน
ใช่แล้วใช่แล้วทำไงดีล่ะทีเนี้ย
ไม่เห็นจะยากเลยต้องหนีตามระเบียบ
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนั่นฉันว่าฉันเจอคุณสปังกี้กรีนด้วยนะขอบอก
ทางนี้พี่ฝนขึ้นมาได้แล้ว
แล้วอยู่ที่ไหนกันเนี่ยพี่ฝนหาทางออกไม่เจอ
ตามลูกศรมา
โอ้โหนี่ไงเจอแล้วอย่าบอกนะว่าเราจะต้องข้ามผ่านช่องแอร์นี้ไป
ใช่แล้วพี่ฝนกระโดดลงมาได้เลย
เดี๋ยวก่อนมีกับดักอะไรบางอย่างข้างหน้าหรือเปล่า
ไม่ได้มีกับดักทางนี้แค่กระโดดง่ายๆเอง
แค่กระโดดง่ายๆอย่างนั้นเหรอ
ไปเลยเพื่อน
เดี๋ยวก่อนกระโดดง่ายๆจริงด้วยนั่นไงเพื่อนกำลังกระโดดหนีออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ
แย่แล้ว
เดี๋ยวก่อนเพื่อนกับปุ๊กปิ๊กไปไหนอ่ะ
ฉันลื่นหล่นลงไปอ่ะ
ลื่นหล่นลงไปอย่างนั้นเหรอ
ไปเลยพี่ฝน
เพราะฉะนั้นพวกเราอาจจะต้องระมัดระวังมากกว่านี้นี่ใครกันเนี่ย
นี่คุณลามอ่ะ
นี่คือคุณลามสีเขียวอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่นั่นแหละแต่รีบตามฉันมาเร็วเข้าฉันจะพาไปทางออก
แต่เดี๋ยวก่อนนะฉันรู้แล้วว่าทำไมนายถึงลื่นล้มเมื่อกี้นี้นะปุ๊กปิ๊ก
ทำไมอ่ะ
มีน้ำตกอยู่ที่นี่ด้วยล่ะ
แล้วมีส้มตำไก่ย่างไหม
ไม่มี
ไม่มีหรอ
เดี๋ยวก่อนฉันว่าฉันเจอกับดักอะไรบางอย่างแล้วล่ะนะ
พี่เอกว่านั่นน่าจะคนละน้ำตกกันแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนข้างล่างนั้นคือหนามแหลมคม
ไม่ต้องกลัวพี่ฝนกดปุ่มตรงนี้ได้เลย
จะมีสะพานข้ามผ่านไปเพราะฉะนั้นคราวนี้เราจะต้องระมัดระวังให้ดีนะ
ทำไมสะพานอยู่ไกลจังเลย
นี่ไงกระโดดผ่านมาแล้ว
ฉันเกือบหล่นสะพานเลยเมื่อกี้เนี่ย
ปุ๊กปิ๊กฉันว่าฉันเจอเพื่อนนายด้วยนะ
มาเถอะพี่ฝนรีบมาก่อน
นี่ไงเพื่อนนายของจริงด้วย
ตอนนี้เราต้องรีบไปทางออกก่อนนะพี่ฝนนะ
แย่แล้วเหมือนกับว่าพี่ฝนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
นั่นใครอ่ะ
น่าจะเป็นคุณสปรังกี้นี่ไงพวกเราติดกับดักของเขาเพราะฉะนั้นรีบหาทางออกเร็วเข้า
พี่ฝนต้องไปกดปุ่มเปิดประตูก่อน
กดแล้วเรียบร้อยประตูเปิดหรือยังนะ
ประตูเปิดแล้ว
เดี๋ยวไปใหม่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไปใหม่เมื่อกี้นี้วิ่งไม่ทัน
มาทางนี้พี่ฝนวิ่งไปไหนเนี่ย
นี่ไงพี่ฝนเจอสะพานแล้ว
รีบไปเร็วเข้าทุกคน
ดูเหมือนกับว่าที่นี่จะเป็นกับดักของคุณสปรังกี้ทั้งหลายคนแน่
เขาอยู่ที่นี่กันหมดนั่นแหละเราจะต้องหนีออกไปจากที่นี่นะ
เดี๋ยวก่อนนะสะพานด้านบนนี้ สะพานขาด
ไหนสะพานขาด
เมื่อกี้นี้ไงสะพานขาดแล้วดูเหมือนว่าพี่ฝนเจอคุณคอมพิวเตอร์ด้วยนะ
พี่เอกลืมเรื่องสะพานขาดไปเลยเพราะว่ามัวแต่รีบหนีอ่ะ
นี่ไงกระโดดลงมาไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรอยู่แล้วพี่ฝน
เดี๋ยว ฉันคิดไม่ผิดเลยว่าที่นี่น่าจะเป็นห้องน้ำอย่างแน่นอน
ทางนี้ทางนี้
แล้วนี่ก็คือประตูห้องน้ำ
เปิดดีๆนะพี่ฝนนะ
นี่ไง พี่ฝนเจออะไรบางอย่างที่หางตา
เจออะไรอ่ะ
นี่ น่าจะเป็นท่อระบายน้ำนะ
ไม่น่าใช้ท่อระบายน้ำอันนั้นโถส้วม
เดี๋ยวก่อนรู้สึกว่าเราน่าจะต้องขุดลงไปข้างล่างนะ
พี่เอกรอด้วย
นี่ไงเรามีจอบขุดแล้วเราสามารถหนีออกไปจากที่นี่ได้อย่างแน่นอนแหละ
ใช่แล้วเรื่องหนีออกไปจากที่นี่แต่นั่นไม่ได้เรียกว่าจอบเรียกว่าพลั่ว
เรียกว่าพลั่วอย่างนั้นเหรอ
ใช่อันนั้นเรียกว่าพลั่วพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนนะ ทีนี้ดูบางอย่างแปลกๆไปทำไมมีต้นมะพร้าวอยู่ข้างล่างชั้นใต้ดินแบบนี้ได้ไงกันน่ะ
เรื่องนี้พี่เอกไม่แน่ใจแต่ว่ากระโดดมาดีๆระวังด้วย
โอ้โหฉันเจอสะพานขาดของจริงอีกแล้วพวกเรา
ระวังนะสะพานหาย
ใช่สะพานล่องหนได้
ทางนี้ทางนี้ฉันเจอทางไปละ
เดี๋ยวก่อนพวกเป๊กระวัง
ฮะสะพานขาดไปต่อหน้าต่อตาเลย
เห็นมาบอกแล้วสะพานขาด
ไม่ได้สะพานขาดที่ฝนแต่เป็นกับดักสะพาน
กับดักสะพานสะพานหัก
ใช่ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเหมือนเดิมอ่ะ
เดี๋ยวนี่ไงผ่านมาได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
สะพานหลอกกันเหรอ
ใช่สะพานหลอก น้าพี่ฝนเจอ คุณต้นมะพร้าว
ไม่ใช่ต้นมะพร้าวแล้วเหมือนหัวกะโหลกที่เป็นต้นมะพร้าวมากกว่า
แล้วข้างหน้าก็มีกับดัก ฉันพูดไม่ทันขาดคำเลย
แล้วไม่บอกก่อนว่ามีกับดัก
ก็บอกอยู่นี่ว่ามีกับดักข้างหน้าดูเหมือนกับว่าจะมีก้อนหินกลิ้งลงมาด้วยนะ
ไหนไม่เห็นมีเลยพี่ฝน
นั่นไง นั่นเห็นมาบอกแล้ว
ไหนอะเอ้า
บอกแล้วก็ไม่เชื่อพูดไม่ทันขาดคำเลย
แล้วทำไมพี่เอกไม่หันไปมองก้อนหินก่อนจะวิ่งอะ
นี่ไงดูเหมือนกับว่าที่นี่น่าจะเป็นใต้ท้องทะเลด้วยนะ
มาแล้วมาแล้ว
พี่ฝนเจอ jellyfish ด้วย
ไหน jellyfish อะ
นั่นไงแล้วก็มีปลาการ์ตูนด้วย
เข้ามาพี่ฝน
เดี๋ยวก่อน ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันเดี๋ยวตามไปก็แล้วกันนะ
ตรงนี้มีอะไรอยู่ด้วยนะ
ระวังให้ดีนั่นเพื่อนนายพวกพี่คุณสปังกี้สีเทา
ไม่ใช่ฉันสักหน่อย
ก็ไม่ใช่นายไงนี่เพื่อนนายดูเหมือนว่าเขาน่าจะติดกับดักต้นมะพร้าว
ตรงนี้มีลอกอยู่พี่ฝนเปิดให้ที
นี่ไงฉันหมุนให้เรียบร้อยแล้วรีบไปเร็วเข้า
ทางนี้ทางนี้แล้วเข้าทุกคน
นี่คืออะไรน่ะ
ฟองน้ำ
ฟองอากาศ
เหมือนกันฟองน้ำฟองอากาศเหมือนกันไหม
ดูเหมือนกับว่าเขาจะไม่ตามพวกเรามาแล้วนะ
ไม่เหมือนกันปุ๊กปิ๊กถ้าเป็นฟองน้ำนี่เราเอาไว้สำหรับล้างจาน
นี่คือฟองอากาศแต่แปลกอยู่อย่างหนึ่ง
แปลกอะไรพี่ฝน
ทำไมเรากระโดดบนฟองอากาศได้
เราน่าจะอยู่ในโลกใต้ทะเลนะตอนนี้
จริงด้วยแฮะเพราะฉะนั้นนี่ฉันเจอลิฟต์ขึ้นไปบนบกแล้ว
ทำไมลิฟต์เป็นแบบเนี้ย
มาแล้วเข้า กำลังขึ้นไปแล้ว
พี่เอกอย่ากระโดดนะ
อย่ากระโดดอย่ากระโดดเดี๋ยวลิฟต์พัง
ไม่เห็นเป็นไรเลย
เดี๋ยวลิฟต์พังนี่ลิฟต์เริ่มเอียงแล้ว
จริงด้วยนะ
นี่งานลิฟต์เอียงแล้วพวกเราไม่ได้การแล้ว
ทำไมอะ
นั่นพี่ฝนเจออะไรบางอย่างนี่เลย
เจออะไรอะพี่ฝน
นี่น่าจะเป็นเครื่องดื่มที่ทำให้เราวิ่งเร็ว
งั้นต้องลองดื่มดูหน่อยละ
นี่ไงกลายเป็นเดอะแฟต
ไปแล้วนะ
ไปได้เลย
รอด้วย
กระโดดไปเล ย
ทำไมกระโดดเหมือนไม่ค่อยจะถึงเลย
นี่ไงเราผ่านได้อย่างแน่นอนเราเป็นเดอะแฟต
เดี๋ยวก่อนพี่เอกรอด้วย
นี่ไงกระโดดไปง่ายๆพวกปิ๊ก
แย่แล้วข้างหน้าเราต้องเบรกก่อนนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เหมือนจะกระโดดเลย
เดี๋ยวโอ้โหโอ้เกือบไปจริงด้วยโอ้โห เร็วเข้าที่นี่ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างแปลกๆแล้วนะ
รอด้วยพี่ฝน
อยู่ไหนกันนะ
กำลังวิ่งคู่กันไป
กำลังวิ่งคู่กันมาเหรอ
ฉันว่าข้างหน้าเราต้องเบรกก่อนนะ
ระวังนะจะมีสะพานขาดอยู่ด้วย
ตรงเนี้ยต้องเบรกก่อน
มาเลยมาเลย
กระโดด
ผ่านไปได้แบบสบายสบาย
เมื่อกี้เราวิ่งมาแล้วรีบเกินไปไง
ใช่เพราะฉะนั้นบันไดเส้นทางนี้น่าจะพาเราไปหาทางออกได้อย่างแน่นอน
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ด้านบนมีอะไรบางอย่างหรือเปล่า
เหมือนกับจะเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งห้องเก็บของอะ
จริงด้วยแฮะ
ทางนี้พี่เอกเจอทางไปต่ออ้าวเขาปิดประตูไว้อะ
ปุ๊กปิ๊กนายเจออะไรในนั้นหรือเปล่า
ฉันไปหาของในห้องเก็บของก่อน
เจอไหมอ่ะ
บันไดล่องหน
นายเจอบันไดล่องหนอย่างนั้นเหรอ
จริงด้วยปุ๊กปิ๊กเหมือนถืออะไรบางอย่างแต่เรามองไม่เห็น
นี่ไงมีบันไดอยู่จริงๆ
เห็นไหม
ไม่เห็นเจอบันไดล่องหน
บันไดนั่นแหละ
ไม่เห็นจะล่องหนเหรอ
ล่องหนเฉพาะคนอื่นไง
นี่ไง เราเจอบันไดพี่ฝนคิดว่าน่าจะต้องใช้ประโยชน์จากบันไดนี้ออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ
ฉันไปก่อนนะทุกคน
ไปก่อนได้เลย
ทำไม กระโดดออกไปไม่ได้อะ
ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวขยับบันไดก่อนดีกว่า
ได้แล้วได้แล้วเพราะฉะนั้นคราวนี้ตามพี่ฝนบ้างนะ
มาเลยพี่ฝน
นี่เลยบันไดเราจะต้องปีนขึ้นไปด้านบนเจออะไรหรือเปล่า
เหมือนกับท่อน้ำจะรั่วอยู่นะพี่ฝนตรงเนี้ย
เดี๋ยวก่อนนะระวังให้ดีนะถ้าเราข้ามไปตัวเราอาจจะละลายเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วง
พี่ฝนปิดก๊อกน้ำให้หน่อย
<laughs> นี่ไงปิดก๊อกน้ำให้เรียบร้อยแล้วไปได้อย่างปลอดภัยแน่นอน
ขึ้นมาเร็วเข้า
นั่น ท่อแอร์
ไหนท่อแอร์
ด้านบนเลยกระโดดตามปุ๊กปิ๊กไปได้แหละ
มาเลยพี่ฝนเร็วเข้าทางนี้
นั่นไงจริงด้วยเส้นทางนั้นคือทางออกของจริง
ไม่ใช่ทางออกนะฉันว่าฉันรู้สึกแปลกๆแต่ว่ามีลมพัดมาเยอะมาก
มีลมพัดแสดงว่าจะต้องใกล้ทางออกแล้วล่ะ
เยอะเกินไปอ่ะ
เยอะเกินไปเหรอ
นั่นไง
จริงด้วยแฮะ ไปไหนกันนะ
ช่วยด้วย
เดี๋ยวก่อนนะลมพัดนะดีนั่นไงพี่ฝนเจอคุณปูเซบาสเตียน
ช่วยด้วย
เดี๋ยวก่อนระวังให้ดีพวกนายอยู่ไหนกันเนี่ย
แย่แล้ว
เราอยู่ใต้ท้องทะเลแล้วก็อยู่ข้างใต้เขาเรียกว่าอะไรนะบาดาล ใช่ไหม <laughs> อยู่ไหน
ฉันมาแล้วเมื่อกี้ฉันหล่น
หล่นเหรอ แล้วพี่เอกไปไหนอะพวกปิ๊ก
พี่เอกก็หล่นที่เดียวกับฉันอะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องรอเขาก่อน
มาแล้วทุกคน
กระโดดให้ผ่าน
เมื่อกี้ลืมกระโดดเลยหล่นลงไป
ไม่เป็นไรตอนนี้เราปลอดภัยกันดีทุกคนด้านบนเจออะไรหรือเปล่า
มีแต่พัดลมอ่ะ
พัดลมเหรอ
ฉันว่าใกล้ถึงทางออกแล้วนะ
นี่ไง พัดลมอันนี้จะพาพวกเราข้ามผ่านไม่ได้
มาเร็วเข้าพี่ฝน
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งมาแล้ว
มีทางไปต่อทางนี้เร็วเข้า
มีทางไปต่อเป็นช่องแอร์อย่างนั้นเหรอ
ลงไปด้านล่างน่ะ
เดี๋ยวก่อนทุกคนนั่นพี่ฝนเจอคุณพ่อครัวด้วย
เชฟบราวน์
เพราะฉะนั้นตอนนี้ ฉันเจอปลาทู
มันเกี่ยวอะไรกับปลาทูฉันแวะไปกินก่อนได้ไหม
<laughs> นี่ไงที่นี่คือโรงอาหารนะพวกเรา
เขาต้องการผลไม้ที่อยู่ที่เราอ่ะพี่ฝน
ใช่แสดงว่าเขาจะต้องหิวอย่างแน่นอนมีผลไม้กินดีมีประโยชน์แล้วก็มีผักด้วย
หรือว่าเขาต้องการผลไม้กับผักพวกนี้ไปทำอาหารกันนะ
น่าจะย่ายนะเพราะฉะนั้นนี่เลยค่ะเราสามารถนี่เลยนะคะมีอาหารอย่างเยอะมีทั้งบานาน่ามีทั้งสับปะรดแล้วก็แอปเปิลแดงแอปเปิลเขียวเยอะแยะไปทำอาหารได้เลยค่ะ
ของเพจมีบรอกโคลีด้วย
จริงเหรอ
จริง
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องป้อนอาหารให้กับเขา
นี่ทำไมไม่มีปลาทูมั้งอะ
ปลาทูไม่มี เรียบร้อยแล้วโอ้โหพี่ฝนโดนกระทะ
ทางนี้พี่ฝน
<laughs> เขากินอิ่มแล้วก็หนีไปแล้วพวกเรา
ทางนี้ทางนี้เร็วเข้า
เจออะไรบางอย่างหรือเปล่า
เจอทางไปต่อ
เจอทางไปต่อเหรอ
ไหนอะทางไปต่อ
นั่นไง มีเส้นทางไปต่อจริงด้วย
มีลูกศรนะแต่ว่าเราจะต้องลงไปที่ทางสไลเดอร์ตรงเนี้ย
นี่คือทางสไลเดอร์
ไปเลย
จริงด้วยแฮะสไลเดอร์อันนี้ทำให้เราหล่นลงไป
โอ้โหกิ้งกี่ตลบแล้วเนี่ย
มาแล้ว นี่ถ้าในชีวิตจริงนะมาแบบนี้ไม่รอด <laughs> ดีนะ
ข้างหน้ามีทางออกพี่ฝน
ดีนะอยู่ในเกม
ตามฉันมาเลยฉันเจอแล้วทางออก
นายเจอทางออกแล้วเหรอยินดีด้วยนะปุ๊กปิ๊ก
ห้องสีชมพู
นี่ไงเขาเขียนว่าทางออกของจริง
ออกจริงๆก็เปล่าเนี่ย
นี่ไงเปิดประตูก่อน
นี่อะไรเนี่ย
เปิดประตูแล้ว
ไม่ใช่ทางออกแล้วมั้ง
มีลมพัดขึ้นไปด้านบน
ระวังเลเซอร์
โอ้โหจริงด้วยเลเซอร์จริงๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวัง
เลเซอร์ไม่เยอะอย่างนี้ฉันหลบได้สบายๆ
ใช่เลเซอร์ไม่ค่อยหมุนเร็วเท่าไหร่นะพวกเรา
ทางนี้เลย
ทางขวาทางขวา
ไปทางไหนก็ได้ขอให้อยู่ระหว่างเลเซอร์ก็พอ
นี่ไงผ่าน
ข้างหน้านั้นมีทางไปต่อน่าจะเป็นทางสุดท้ายแล้ว
ทางสุดท้ายที่เราจะออกไปจากที่นี่ใช่หรือเปล่า
จากประสบการณ์การเล่นออบบี้มา
เดี๋ยวนี่ไงเจอทางออกแล้ว
ทุกคนเราจะต้องขึ้นไปเอาอุปกรณ์บางอย่างมาวางนะ
ใช่เราจะต้องมีอุปกรณ์เสริม
แผ่นเหล็ก
สะพาน
เราต้องใช้แผ่นเหล็กเป็นสะพานทุกคน
นี่ไงมีสะพานข้ามผ่านไปคราวนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอน
น่าจะไม่พอต้องใช้3อัน
ต้องใช้3อันไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
ใช้อันเดียวพอ
ฉันว่าวางไว้งั้นดีแล้วเผื่อหล่น
นี่ไงกระโดดมาวางไว้แบบนี้ นี่ข้าผ่านไปได้ แล้วก็หยิบขึ้นมาใหม่
ทำไงดีฉันทำหล่น
นายจะต้องมาหยิบมาใหม่
ก็ต้องหยิบมาใหม่นี่ไง
<laughs> นี่ไงกระโดดไปผ่านอย่างแน่นอนแหละ ผ่าน
มาเลยทุกคน
ทางนี้คือทางออก
ในที่สุดเราก็ผ่านได้แล้ว
แต่แบบว่าเราจะต้องเจอคุณบอสแล้วนะ
ข้างหน้านั้นใครอ่ะ
นั่นคุณบอสสปังกี้
จริงๆแล้วเขาเป็นหุ่นยนต์งั้นเหรอ
ใช่เขาเป็นหุ่นยนต์สปังกี้เพราะฉะนั้นนี่เลยเราจะต้องป้อนอาหารให้กับเขาดูท่าทางเขาน่าจะหิว
เราจะต้องจัดการเขาก่อนนะทำไมเขาถึงไม่เข้ามาโอ้โห
โอ้โห เขาปล่อยลำแสงด้วย
รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงไม่เข้ามา
<laughs> นี่ไงตอนนี้เรามีโอกาสที่จะป้อนอาหารให้เขาอิ่มแล้ว
ต้องจัดการก่อนพี่ฝนระวัง
นี่ไงต้องระวังให้ดี
ฉันว่าแปลกๆอยู่นะทุกคน
แปลกๆยังไงเขาไม่วิ่งมาหาเรา
ก็นั่นน่ะสิแถมไม่เป็นอะไรเลยด้วยอ่ะ
นายไม่เป็นไรเลยเหรอ
ใช่แล้วฉันก็ยืนอยู่เฉยๆเนี่ย
งั้นตอนนี้เราอาจจะต้องจัดการก่อนให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัย
จริงด้วยหรือว่านี่เป็นภาพลวงตากันนะ
เป็นภาพลวงตาเหรอ
ไม่ใช่หรอก
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้พี่ฝนจัดการได้แล้วสามารถแล้วพวกเรา
พี่เอกมองเห็นประตูตรงนั้นเปิดอ่ะ
มีประตูเปิดเหรอ
จริงด้วยมีประตูทางขวามือของพวกเราเปิดอยู่
ถ้ามีประตูเปิดแบบนี้ก็สบายแล้ว
ทางนี้เลยทุกคน
โอ้โหอยากจะบอกว่าที่นี่ก็สวยเหมือนกันนะ มีดวงจันทร์สวยมากเหรอ
มีรถส่งมะพร้าวอยู่ตรงเนี้ย
มีรถส่งมะพร้าวเหรอ
ขึ้นเลยนะ
งั้นเราจะใช้รถส่งมะพร้าวอันนี้ออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ
ขึ้นเลยทุกคนขึ้นเลย
นี่ไงฉันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก่อนนะทุกคนด้านหน้านั้นฉันเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง
พี่ฝนเห็นอะไรอ่ะ
เฮลิคอปเตอร์
อยู่ไกลมากเลยนะ
นั่นไงเฮลิคอปเตอร์
จริงด้วย
อยู่บนหน้าผา นั่นเจอแล้ว
รถน้ำมันหมดอ่ะ
ใช่รถน้ำมันหมดคราวนี้เราจะต้องวิ่งไป
เดี๋ยวฉันนำทางเองทุกคน
นี่เลยรถส่งมะพร้าวน้ำมันหมดพอดี
ทางนี้ทางนี้
นั่นเฮลิคอปเตอร์ของจริงเรามีโอกาสออกไปจากที่นี่ได้แล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรารีบออกไปจากที่นี่กันเลยนะทุกคนนะ
จะได้ออกไปอย่างปลอดภัยกันแล้ว